ถึงแม้ว่าเซเว่นไทยจะเป็นของธรรมดาในสายตาคนไทย แต่สำหรับชาวต่างชาติแล้ว แอดต้องขอบอกเลยว่า มันก็คือสถานที่เช็คอินของประเทศไทยเลยครับ เหมือนกับแหล่งน้ำโอเอซิสกลางทะเลทรายที่ทุกคนต้องแวะ คือบางคนที่ไปไทย 7 วันเนี่ย เขาเข้าร้านอาหารแค่ 3 วัน อีก 4 วันเขาก็ซื้อของในเซเว่นกันหมดเลยครับ ซึ่งต่างชาติเขาก็คุยกันเมาส์กันครับ ว่าไปเซเว่นไทยเนี่ย พวกนายซื้ออะไรกันบ้าง แล้วก็มีชาวต่างชาติเข้ามาแห่ตอบกันเต็มเลยครับ ว่าพวกเขาเนี่ยซื้ออะไรกันบ้างในเซเว่นไทย ซึ่งก็มีต่างชาติจำนวนหนึ่งครับ เขาประกาศเลยว่า มาไทยครั้งแรกสั่งแซนด์วิชแฮมชีสก่อนเลย บางคนบอกว่าของกินในเซเว่นก็คืออาหารหรูหราสำหรับฉันเลย แล้วก็มีคนหนึ่งครับเขาบอกว่าปกติจะไม่กินหมูนะ แต่พอมาไทย มันต้องกินจริงๆ แซนด์วิชแฮมชีสไทย ส่วนชาวต่างชาติท่านนี้เขามาแชร์ว่า แซนด์วิชชีสย่าง ยาดม และเครื่องดื่ม สำหรับแซนด์วิชชีสย่าง แฮมชีส หรือไส้กรอกก็คือที่สุด ในความคิดของฉันนะ ยาดมฉันพกติดตัวไว้เวลาเดินทาง ช่วยให้รู้สึกสดชื่นและผ่อนคลาย ช่วยบรรเทาอาการเวียนหัวได้ ยาดมหงไทยหรือยาดมสีดำ ส่วนเครื่องดื่มฉันซื้อน้ำผึ้งมะนาว น้ำผึ้งมะนาวยี่ห้อโออิชิหรืออิชิตันก็ได้ เครื่องดื่มโยเกิร์ตแล้วก็เอสโคลา โค้กหรือคามิกาเซ่น้ำอัดลมสีฟ้า ส่วนท่านนี้บอกว่ามันเป็นเซเว่น มันไม่มีของที่ต้องซื้อหรอก มันมีแต่ของแบบโอ้พระเจ้า ของอย่างอื่นน่ะมันปิดหมดแล้ว งั้นฉันคงต้องจำใจซื้อไอ้นี่แหละ ยาฆ่าแมลงสีชมพูสะดวกดีนะ แต่หาซื้อได้ทั่วไป โทสต์ที่ดูเหมือนจะกลายเป็นของฮิตที่ทุกคนพูดถึงนั้นก็ธรรมดาที่สุด แต่ก็โอเคสำหรับของว่างกินตอนดึกๆ ถ้าหาของกินจริงๆไม่ได้ แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมครับบอกว่า จากทุกสิ่งที่คนทำเซเว่นกลายเป็นไฮไลท์ของทริปเที่ยวไทยของพวกเขา และพูดถึงแซนด์วิชแฮมชีสบ้าๆนั่น ทั้งๆที่มีอาหารอร่อยอยู่ทั่วเต็มไปหมด คนเราเนี่ยก็แปลกจริงๆ ส่วนท่านนี้เขาชอบผ้าเย็นนะครับ เขาบอกว่า ฉันไม่เห็นใครพูดถึงผ้าเย็นที่แช่เย็น ที่ติดหน้าผากเหมือนกับเวทมนต์ และทำให้คุณหยุดเหงื่อออกจากทุกรูขุมขน เมื่อความชื้น 140% และอุณหภูมิ 40 องศาข้างนอกมันก็ดีเหมือนกัน โหวตให้บักเกิลด้วย และยังมีขนมอมยิ้มมะม่วงเผ็ดเคี้ยวหนึบๆ มันมักจะอยู่ในทางเดินขนมใกล้ๆกับหน้าร้าน แพ็คเล็กๆ แต่ชิ้นเล็กๆของมะม่วงเผ็ดเหล่านั้น ให้รสชาติที่แรงจริงๆ ฉันเชียร์เลย ส่วนท่านนี้บอกว่าฉันเป็นคนอเมริกัน ฉันทนไม่ได้จริงๆ เวลาต้องเดินเข้าไปในเซเว่นบางทีที่ไทย ฉันไปวันละ10รอบเลย ส่วนท่านนี้บอกว่ายาดมแบบมิ้นท์ที่เป็นแท่งๆคล้ายกับลิปสติกน่ะ มันเจ๋งมากเลยนะ แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมครับ มีแบบสูดดมแบบกระป๋องนึง ข้างในนะมีสมุนไพร เรียกว่าหงไทย เจ๋งมากเลยนะ น้ำมันสมุนไพรของหงไทยสีดำก็เลิศเหมือนกัน ทั้งสองอย่างราคาถูกมาก ประมาณ$1 ส่วนท่านนี้เขามาแชร์ว่าเพิ่งกลับมาจากภูเก็ต แซนด์วิชปิ้งเป็นเมนูหลัก มันถูกและอร่อย ถุงน้ำแข็งก็ด้วย ถ้ามีของก็ช่วยได้นะ เอาไว้ดื่มวิสกี้เงียบๆที่โรงแรม ส่วนเรื่องของแปลกใหม่มันก็เหมือนเดิมแหละ แต่แตกต่างออกไป ตอนเช้าจะมีขนมอบแล้วก็ขนมปังสดใหม่ ส่วนหลังจากดื่มและสนุกสนานมาทั้งวัน ก็มักจะมีเบียร์กระป๋อง 3 กระป๋อง แซนด์วิชปิ้ง แล้วก็เบอร์เกอร์เนื้อเบคอน double แล้วก็มันฝรั่งทอดรสชาติแปลกๆ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่า 7-Eleven ในประเทศไทย ส่วนใหญ่จะมีสินค้าเหมือนกันทั่วประเทศ อย่างไรก็ตาม 7-Eleven บางสาขา โดยเฉพาะที่ปั๊มปตท. อาจจะมีขนมหรืออาหารท้องถิ่นที่หาซื้อได้ยากในที่อื่นๆ เช่น กล้วยอบแห้ง หรือผลิตภัณฑ์จากมะพร้าว ส่วนท่านนี้เขาซื้อวิตามินซองเล็กๆ คอลลาเจน วิตามินซี ช่วยลดความรู้สึกผิดหลังจากคืนที่สนุกสนาน ส่วนท่านนี้เขามาแชร์ว่าเขาซื้อเรดบูลแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังอื่นๆ รสชาติอร่อยแล้วก็ราคาถูกมาก ราเมง อาหารแช่แข็งหรืออาหารปรุงสุกจากตู้เย็น คุณสามารถเลือกแบบสุ่ม 20 รายการจาก 3 หมวดหมู่ได้เลย ฉันคิดว่ามันไม่ทำให้คุณผิดหวังเลย ส่วนท่านนี้ก็เขียนไว้ยาวเลยนะครับ เขาบอกว่า ฉันอยากจะบอกว่าเซเว่นทุกสาขามันก็เหมือนกันหมด แต่ความจริงมันไม่ใช่ อย่างของที่ขายดีอย่างเบียร์ช้าง ลีโอ สิงห์ และกระดาษชำระสก๊อต3ชั้น มันมักเหมือนกัน แต่ของบางอย่างที่หาไม่ได้อาจจะแตกต่างกันไป หรืออาจจะมีบางสาขาที่ไม่มีขาย ฉันไม่ค่อยกินอาหารเช้า กาแฟไม่นับ ดังนั้นฉันก็เลยซื้อโอนิกิริหรือซูชิ ที่มันมักจะอยู่ด้านบนสุด บางครั้งก็ไส้กรอกเผ็ด ที่มันติดป้ายว่าโบโลนา แต่คุณจะเห็นพริกอยู่ในไส้กรอกชัดๆ ฉันเอาไปกินกับขนมปังโฮลวีตสีเทา และฉันก็เคยสนุกกับการลองชิมเบียร์ฟูลมูนทุกยี่ห้อ ที่เขามีมาพักใหญ่แล้ว บางยี่ห้อมันก็อร่อย บางยี่ห้อก็อย่าไปจำมันเลย ฉันดื่มช้าง เอสเปรสโซ่ ลาเกอร์ พวกเนี้ยฉันดื่มทุกวันเลย แล้วก็ยังมีสเปรย์กันยุงขวดเล็กๆที่ฉันชอบซื้อนะ ที่มันอาจจะได้ผล ฉันไม่แน่ใจ ฉันไม่ค่อยสนใจยุงเท่าไหร่ แต่ภรรยาฉันใช้บ่อยมากเวลาที่เราไปกินข้าวเย็น และมันก็ยังมีเจลอาบน้ำโพเทคที่สดชื่น ที่ฉันชอบมากกว่าที่โรงแรมให้ แต่ฉันไม่เห็นมันมาหลายปีแล้ว ฉันเดาว่านี่คงไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากรู้สินะ ต่างชาติก็ยังพูดถึงเครื่องดื่มที่พวกเขาชอบด้วยครับ โดยเขามาแชร์กันเต็มเลยครับ อย่างท่านนี้ครับที่เขาบอกว่า เครื่องดื่มโปรตีนรสช็อกโกแลตสูตรไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำตาลเลยนะ มีโปรตีนตั้ง 40 กรัมแน่ แถมยังมีแฮมชีสย่างกับซีเรียลแบบถุงมันฝรั่งด้วย ส่วนท่านนี้บอกว่าเคยไปเที่ยวไทยแค่ครั้งเดียว ไปอยู่แค่สัปดาห์เดียวเอง ได้กินน้ำเปล่าเรดบูลไทย แล้วก็พวกเครื่องดื่มวิตามินเล็กๆ พวกโทสต์ แล้วก็สมุนไพรเขียวๆ อยากลองอะไรมากกว่านี้อีกนะ ส่วนท่านนี้เขาแชร์ว่าเนสกาแฟกระป๋องเขียวๆ โทสต์แฮมชีส เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ยาหม่อง ส่วนท่านนี้เขาแชร์ว่าสิงแพ็ค4ขวด คืนนี้ชิวๆ โทสต์แฮมชีสกับโค้กซีโร่ เป็นอาหารกู้ชีพไปเลย มาต่อที่ท่านนี้ครับ เขาบอกว่า น้ำสิงโซดาซ่าๆสักขวดสิ ขวดแก้วเล็กๆ นี่มันสดชื่นชิบหายเลย ถ้ามีขายที่นี่นะ จะกินวันละ5ขวดเลย ส่วนท่านนี้เขาก็มาแซวครับ เขาบอกว่า หมานั่งหน้าประตูเซเว่น ก็คือภาพจำที่ต่างชาติประทับใจ ตรงนี้มันก็เป็นมุกประจำชาติเลยครับ มีคนบอกว่าหมาหน้าเซเว่นมันก็มีตลอดนั่นแหละ แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมครับ บอกว่าหมาหน้าเซเว่นอ้วนๆมีตลอดแหละ มันอ้วนสมบูรณ์ดี พวกมันชอบไปนั่งหน้าประตู มันจะได้รับลมแอร์เย็นๆ แล้วก็มีคนตอบครับบอกเออจริง ต้องก้าวข้ามหมาเซเว่นหน้าปากทางเข้าทุกทีเลย แต่มันก็อ้วนท้วมสมบูรณ์ดี ส่วนเรื่องของใช้ในเซเว่นที่ต่างชาติชอบซื้อเนี่ย เพื่อนๆอาจจะคาดไม่ถึงครับว่ามันคือยากันยุงนั่นเองครับ มันมีหลายคอมเมนต์มากเลยครับที่พวกเขาบอกว่าพวกเขาชอบซื้อยากันยุง แล้วก็มีคนเข้ามาตอบกลับเต็มเลยครับ เขาบอกว่าเหมือนกันเลย กำลังมองหาคอมเมนต์นี้อยู่เลย เพราะเหมือนกัน ซึ่งก็มีคนเข้ามาเสริมนะครับ เขาบอกว่าเดือนหน้ากลับไปแน่ๆ รอบที่แล้วมาเดือนกันยา โดนไข้เลือดออกเล่นงานซะเข็ดเลย คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่าคือต้องบอกเลยนะ ฉันมาจากแคนาดา เซเว่นที่ไทยเนี่ยมันมาก แบบว่านักท่องเที่ยวที่เจอเกือบทุกคนต้องแวะทุกวัน หรือบางทีวันหนึ่งก็หลายรอบ ไปซื้อนู่นไปซื้อนี่ สุดท้ายก็เรียนรู้จนได้ แล้วก็ไปเซเว่นบ่อยกว่าทั้งชีวิตที่แคนาดาอีกมั้งเนี่ย ตอนแรกคิดว่าเป็นร้านอเมริกาไง ที่แคนาดามีร้านสะดวกซื้อห่วยๆแพงๆ แต่ที่ไทยคือเดินไปไหนไม่เกิน5นาที ก็เจอเซเว่นแล้ว เบียร์ น้ำเปล่า อาหารราคาถูก เหล้าเตกิล่าหรือวิสกี้ top shelf เซเว่นก็มีหมด แล้วก็มีคนเห็นด้วยครับ เขาบอกว่าเซเว่นเนี่ยมันเหมือนกับโอเอซิสกลางถนนไทยที่ร้อนชื้นเลยนะเว้ย แอร์เย็นฉ่ำ มีเครื่องดื่มเย็นๆ ขนมขบเคี้ยวเพียบ หมาประจำหน้าร้าน แล้วก็ถังขยะก็อยู่ข้างนอก ส่วนท่านนี้เขามาแชร์ว่า เอาผ้าเย็นโปะหน้าผาก ชาข้าวสาลี fish stick แล้วก็โยเกิร์ตไบโอ ส่วนท่านนี้มาแปลกครับ เขาแชร์ว่าเขาซื้อของอิเล็กทรอนิกส์จาก 7-Eleven ครับ เขาบอกว่าไม่ได้เข้าทุกทีนะ แต่ร้านนี้แหละของจริง เรื่องที่ชาร์จโทรศัพท์นะไว้ใจได้ ชาร์จไฟเต็มตามที่โฆษณาไว้เลย ส่วนตัวซื้อบ่อยเกือบทุกครั้งก็คือ เสื้อกันฝนฉุกเฉิน แบบใช้ครั้งเดียวไซส์เล็กๆ พกพาในกระเป๋าถือไว้ตลอด ส่วนท่านนี้มาแชร์ของกินครับ บอกว่าไปเที่ยวเมืองไทย 4 วัน เมื่อเดือนสิงหาปีที่แล้ว สิ่งที่ซื้อตลอดก็คือ แซนด์วิชปิ้งกับพาสต้าไส้กรอกพริกแห้ง มันอร่อยมาก กินได้ทุกวัน มาต่อที่ท่านนี้ครับ อาจจะนอกเรื่องหน่อยนะ แต่ประมาณ 95% ของทิป 7-Eleven ของฉันก็คือ เบอร์เกอร์ไก่เผ็ดในถุงสีดำชมพู กับนมช็อกโกแลตขวดแก้วอันนั้นแหละ ปิดท้ายกันที่ท่านนี้ครับ ไม่รู้ทำไมนะ แต่เซเว่นที่ไทยมันโดนใจกว่าที่อื่นน่ะ ประเทศเราก็มี 7-Eleven นะ แต่กระแสมันไม่เหมือนกันเลยจำได้เลยว่าตอนไปกรุงเทพครั้งแรก ลงเครื่องปุ๊บครั้งแรกที่ไปก็คือเซเว่นเลย ส่วนตัวไปหาเบอร์เกอร์กับไอซ์ทีของเขานั่นแหละ สุดท้ายแล้วคำตอบจากทุกคนก็ชัดเจนมากเลยครับ ว่าต่อให้จะมาจากประเทศไหน พอมาไทยปุ๊บทุกคนก็จะมีเมนูประจำเซเว่นของตัวเองเหมือนกัน บางคนก็ชอบแซนด์วิชแฮมชีส บางคนก็ติดยาดม บางคนก็ซื้อเบียร์เย็นๆ บางคนก็แค่ซื้อยากันยุง บางคนแค่เข้ามาหลบแดดหลบฝน หรือรับแอร์เย็นๆหน้าประตู มันก็เลยกลายเป็นที่ที่ไม่ต้องนัดกัน แต่ทุกคนก็แวะมาเหมือนกัน เพราะมันสะดวก ง่าย มีอะไรให้เลือกมากกว่าที่คิด ไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทย หรือเป็นนักท่องเที่ยว แค่เดินเข้าประตูเซเว่นไทย คุณก็จะได้ของที่ถูกใจกลับไปคนละอย่างแน่นอน แล้วทุกคนล่ะครับ เข้าเซเว่นซื้ออะไรแปลกๆบ้างไหมครับ จริงๆมันก็มีคอมเมนต์ที่ hardcore กว่านี้อีกนะครับ แต่แอดเซ็นเซอร์ไว้ แอดต้องตัดออกพวกซื้อถุงยางหรือว่าซื้อพวกเจลหล่อลื่นอะไรเงี้ย คือแอดต้องตัดออกนะ ทุกคนชอบซื้อของอะไรแปลกๆในเซเว่นก็เข้ามาแชร์ในคอมเมนต์ได้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ